ข่อยเชิญมารอบที่ล้านแล้วเด้น เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ นี่เรามาก็มาอยู่ในเกมผมเองนะครับ ไม่เชื่อก็ดูดิ เนี่ย และ และอีหยัง ลูกว่าน้องปอนบอกว่าสิเล่นนำแต่ตอนเนี่ยลูกเชิญไปล้านรอบแล้วก็ยังบ่เล่นเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นให้มึง แล้วมันสิเล่นจั่งใดวะ มันต้องเล่นกันสองคนหรือไม่ก็สามคนน่ะ โอ้ย แต่เกมมันชื่อ นั่น บักปอนลงคลิปอิหยังวะ เดี๋ยวมึงก่อนเด้อ